วันนี้มาทำเมนูไก่ยัดไส้สมุนไพรหรือว่าไก่อั่ว เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำออกมาแล้วอร่อยลงตัวมากๆหอมกลิ่นสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ เมนูนี้ถ้าใครยังไม่ลองนะคะ ลองดูนะคะ แนะนำเลยค่ะอร่อยมากๆ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นสมุนไพรต่างๆนะคะ ที่เราจะนำมาทำเครื่องแกงค่ะ ก็จะนำเป็นเม็ดผักชีนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ หรือว่าพริกไทยขาวนะคะ อย่างละ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ ประมาณ 15 เม็ดหรือว่าความเผ็ดตามชอบใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำตะไคร้ซอยใส่ลงไปประมาณ 3 ต้นนะคะ ตามด้วยข่าประมาณ 6 แว่น กระเทียมจีนประมาณ 50 กรัม หอมแดงประมาณ 50 กรัม จะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ ขมิ้นประมาณ 1 ท่อน ตามด้วยกะปินะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสชาติในครกเลยค่ะ ก็จะใส่เป็นผงชูรสนะคะ ผงปรุงรสนะคะ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว 1 ช้อนชา ส่วนซอสฝาเขียวนะคะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าในครกนี้มีทั้งเกลือนะคะ แล้วก็กะปินะคะ ลองชิมดูนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรเราก็ปรุงต่อได้ค่ะ จากนั้นใส่เป็นใบมะกรูดซอยนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ คนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมส่วนของไก่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไก่เป็นตัวแบบนี้เลยค่ะ ไก่ที่ใช้นะคะ เราจะใช้น้ำหนักอยู่ที่1กิโล3ขีดนะคะ หรือว่า 1,300 กรัมค่ะ อันนี้ก็ให้แม่ค้าผ่าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างให้สะอาดอีกทีนะคะ จากนั้นก็นำเครื่องแกงนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ มาหมักกับตัวไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ พยายามคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าเราใช้ไก่เป็นตัวค่ะ ให้เครื่องสมุนไพรต่างๆ ซึมไปในเนื้อไก่อย่างทั่วถึงค่ะ แล้วจะใช้เวลาหมักประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ อย่างต่ำหรือว่าข้ามคืนค่ะ ยิ่งข้ามคืนนะคะ ยิ่งเข้าเนื้ออร่อยดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ที่เราพักไว้ประมาณ 1 คืนแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสมุนไพรนะคะ ที่เหลือๆนะคะ ยัดไปในท้องไก่ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนำเชือกนะคะมารัดให้แน่นเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้ไก่ของเราไม่แตกเวลานำไปย่างค่ะ จากนั้นนำตัวไก่ลงไปในหม้อทอดเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ จะสะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะคะ เราจะย่างด้วยไฟกลางก่อนนะคะแล้วเลื่อนเป็นไฟแรงนะคะ เราจะใช้เวลาย่างนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เตาแต่ละบ้านนะคะ ความร้อนไม่เหมือนกันค่ะ
ในระหว่างที่เราย่างนะคะ เราก็พลิกกลับด้านด้วยนะคะ ไก่ของเราจะได้สุกอย่างทั่วถึงค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่ที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วหอมด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ยัดไส้สมุนไพรหรือว่าไก่อั่ว ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ